และตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่หน้างานแรกนะครับก็คือหน้างานหมู่บ้านชวนชื่นพามวิลเลจบางนานะครับหน้างานหลังนี้นะครับได้รับการว่าจ้างไปต่อเติมหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านเลยหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีงานหลังคาโรงจอดรถกับหลังคากันสาดหน้าบ้านนะแล้วก็หลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นงานห้องครัวห้องแม่บ้านลานซักผ้าลานอเนกประสงค์อะไรประมาณนี้แหละนะครับทั้งหมดยาวเต็มหลังบ้านเลยมาครับเดี๋ยวพาไปดูจุดแรกก่อนก็คืองานหน้าบ้านนะครับนี่ผมให้ดูภายนอกก่อนเห็นไหมครับหน้าบ้านเนี่ยจะมีหลังคาสองตัวก็คือหลังคาโรงจอดรถแบบนี้ครับแล้วก็เรื่องของหลังคากันสาดครับซึ่งสไตล์โครงเนี่ยครับก็เลือกเป็นสไตล์โครงไซส์ เอ็กซ์ แอล นะก็คือเหล็กเทิร์นสองชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นโครงสไตล์โมเดิร์นตามปกติที่เขาทำกันทั่วไปก็คือจะเป็นเหล็กจันทานนะครับเหล็กแปรสองเส้นอย่างนี้นะครับตรงนู้นก็เป็นสเปคเดียวกันเห็นไหมว่าคุณจะต่อเติมหลังคาเล็กหรือใหญ่หรือว่าอะไรก็ตามแค่ไหนนะครับสเปคโครงเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวค้ำโครงหลังคาเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของเสาแผงนะครับก็เป็นเสาที่นิยมกันอยู่แล้วนะครับเสาแผงก็จะเป็นสี่สองข้างนอกครับนิ้วคูณนิ้วข้างในห้าเส้นครับแล้วก็ขั้นกลางขั้นบนขั้นล่างตามปกติทั่วไปแล้วก็หลังนี้ครับเรื่องของแขนค้ำเนี่ยก็เลือกแขนค้ำแผงแบบนี้เห็นไหมเรื่องของเหล็กข้างในที่เป็นเหล็กนิ้วเนี่ยก็จะลดเหลือแค่สองเส้นเพราะว่าถ้าห้าเส้นเนี่ยมันจะใหญ่เกินไปครับตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราก็จะออกแบบดีไซน์ให้เหมาะสมกับเรื่องของขนาดหลังคานั่นเอง แล้วก็แผ่นหลังคาหลังนี้ครับเลือกรับเป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะเมทัลชีท พี ยู เนี่ยก็สามารถเลือกสีบนแผ่นได้นะครับสีด้านบนของเมทัลชีทเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เลือกท้องฉนวนได้ไม่ว่าจะเป็นท้องฉนวนสีขาวสีเทาสีดำหรือว่าลายไม้ลายสามมิติอะไรก็แล้วแต่ที่มีตลาดมีขายนะสามารถแจ้งเราได้หมดเลยหรือว่าคุณไปเจอที่ไหนก็ตามชอบแบบไหนก็สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับอ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งนี้พูดไม่ได้ลืมพูดไม่ได้เลยก็คือคุณหมายว่าหลังเนี้ยนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเพราะว่าเรื่องของเสาแผงข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเสาแผงข้างหน้าคู่หน้าเนี่ยนะครับมีการลงเสาเข็มรับเสาแผงตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครครับอยากตัดในเรื่องของในส่วนของงานที่เป็นเรื่องของเสาฝั่งตัวบ้านนะก็ลงเป็นเสาเข็มแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบหน้างานของหลังคาหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของรางน้ำสแตนเลสเนี่ยครับถ้าไม่ว่าจะเป็นงานหลังคาตรงไหนก็แล้วแต่เหมือนเดิมครับรางน้ำเราใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะเริ่มต้นเนี่ยคือสองศูนย์หนึ่งครับแต่หลังนี้นะครับอัปเกรดเป็นสามศูนย์สี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบยาวประมาณนี้เลยนะครับตัวสั้นนู้นก็เหมือนกันเป็นสามศูนย์สี่เหมือนกันนะครับนะครับแล้วผมจะพาไปดูในเรื่องของงานหลังบ้านกันว่าเขาทำอะไรบ้างอาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดหน่อยนะเพราะว่าช่างเขาทำงานอยู่ผมก็ไม่อยากไปสั่งหยุดเพราะว่าจะได้งานเสร็จไวๆนี่ครับจะเป็นส่วนของหลังคาเรื่องของโซนซักล้างครับตรงนี้ก็ไม่ใช่โซนซักล้างเต็มตัวเท่าไหร่หรอกเพราะว่าจะเป็นโซนที่จะเอาแทงน้ำตัวนี้นะครับไปตั้งไว้ในมุมนั้นเห็นไหมแต่ว่าลูกค้าหลังนี้ครับเขาเลือกที่จะก่อผนังยาวทั้งหมดเลยเห็นไหม ปกติอะโซนซักล้างเราอะหรือโซนที่เป็นแทงน้ำอะเราจะไม่มีเรื่องของผนังใช่ไหมจะเป็นเรื่องของไม้ระแนงทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นไม้ระแนงหรือเป็นเรื่องของอิฐก็ได้ได้หมดเลยทุกแบบนะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนขอให้บอกนั้นเองครับตรงนี้ก็จะเป็นก่ออิฐยาวทั้งหมดเลยเห็นไหมไปถึงสุดนู่นเลยนะครับยาวมาอย่างนี้เลยนะครับก็ทำได้หลายรูปแบบครับอยู่ที่ว่าคุณชื่นชอบแบบไหนอยากทำแบบไหนนะครับทางบริษัทเราสามารถ custom ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ขอโทษนะครับพี่นี่ผมให้ดูนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับก็จะเป็นในส่วนของการทำเคาน์เตอร์นะก็จะมีเรื่องของเหล็กนะครับสานเป็นตะแกรงนะครับสานตะแกรงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการกั้นแบบแล้วก็เทเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม warp ไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเป็นไงบ้างเพราะฝั่งนู้นมันมืดไปนะครับเข้าไปก็ไม่เห็นอะไรเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า โอเคครับและนี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับเรื่องของตัวห้องแม่บ้านเนี่ยครับจะเป็นในจุดนี้เลยที่ผมบอกไปเห็นไหมตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้องแม่บ้านทั้งหมดเห็นไหมผนังเนี่ยเราก็จะเว้นล่นไปหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะให้เรื่องของห้องแม่บ้านมีขนาดใหญ่มากที่สุดเลยประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นงานก่ออิฐก่ออิฐปกติทั้งหมดนะครับแล้วด้วยความที่ว่าหลังนี้เห็นไหมเป็นงานหลังคาที่ต่อตั้งแต่หลังบ้านครับยาวมาถึงข้างบ้านนะตรงนี้เราเลือกครับเป็นสันตะเข้นะเพื่อที่จะให้มุม slope หลังคาทั้งหมดอ่ะมีระยะที่เท่ากันแล้วเกิดความสวยงามถ้าอนาคตนะครับคุณต้องการที่จะต่อหลังคาตรงนี้ออกมาเนี่ยโครงมันสามารถต่อได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครมีแผนที่จะต่อเติมงานเยอะๆนะผมแนะนำเลยว่าคุณทำเป็นในเรื่องของการทำสันตะเข้เนี่ยคือจบที่สุดนะครับนี่นะครับรูปแบบข้างบ้านประมาณนี้เรามีเรื่องของการจ้างแบบทำเสาเอ็นปกติอะไรทั่วไปแบบนี้เลยนะครับนี่ครับรูปแบบหน้างานหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวถ้างานคืบหน้าหรืองานเสร็จไปเท่าไหร่นะครับก็จะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งต่อไปนะครับจะไปหลังไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับ แล้วตอนนี้ครับก็มาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านเซนโทบางนากิ่งแก้วนะครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังบ้านนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่างานหลังบ้านเรามีอะไรบ้างนะซึ่งเรื่องงานพื้นเนี่ยช่างเขาทำงานฐานรากเทพื้นเสร็จแล้วตอนนี้ช่างเขากำลังทำการขึ้นโครงหลังคาอยู่ซึ่งโครงหลังคาเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะที่เป็นสเปคมาตรฐานของเราว่าเราเราขึ้นโครงก็จะเป็นแบบรูปแบบประมาณไหนนะที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยจะเป็นงานของโครงหลังคาของเรานะครับก็ข้างนอกเนี่ยจะเป็นเหล็กสี่นะครับแล้วก็เรื่องของเหล็กจันทันสามคูณนิ้วครึ่งแล้วก็เหล็กแปรนิ้วคูณนิ้วนะซึ่งถ้าคุณสังเกตเนี่ยครับเห็นไหมเหล็กแปรจะมีเส้นเดียวเพราะว่าในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นงานของห้องครัวครับแล้วก็พวกงานตั้งเสาต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นสามคูณสามตั้งปกติทั่วไปที่เราใช้สามคูณสามเนี่ยเพราะว่าเวลาเราเอาอิฐมวลเบานะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อิฐมวลเบาเนี่ย นะครับมาทำในเรื่องของการก่อเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหน้าอิฐกับหน้าเหล็กที่มันพอดีกันเป๊ะเลยถ้าเราใช้เหล็กที่ใหญ่กว่านี้มันก็จะมีเรื่องของขยักที่มันจะดูไม่สวยเพราะฉะนั้นก็ถ้าทำงานก่อผนังต่างๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็ใช้เหล็กสามคูณสามเนี่ยดีที่สุดนะครับเวลาอิฐเรามาก่อเนี่ยนะครับมันจะได้เป็นรูปแบบหรือระนาบเดียวกันทั้งหมดประมาณนี้นะครับเรื่องของรางน้ำเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเว้นนะก็คือจะเป็นส่วนรางน้ำที่มีขนาดท้องรางประมาณยี่สิบเซนนะก็คือจะรวมเรื่องของระยะอะไรพวกนี้แหละตามตามประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนแล้วก็ตัวรางน้ำเนี่ยนะครับเราก็ทำการพับสแตนเลสนะครับนะลงในเรื่องของช่องของรางน้ำที่เราออกแบบไว้ประมาณนี้นะครับเรื่องของต่างๆที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของที่ทำใหม่ทั้งหมดนะอย่างเช่นรางน้ำเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนที่ช่างมาวัดใช่ไหมครับแล้วก็กลับไปพับแล้วก็เอากลับมาติดตั้งเรื่องของประตูก็เหมือนกันประตูอลูมิเนียมเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราตัดใหม่ทุกๆหน้างานเลยนะครับแน่นอนครับว่าถ้าคุณต่อเติมกับเรานะคุณได้ของใหม่ตลอดแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มจะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเราทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.